สวัสดีครับ ทวี ศรีมูล ตะปูกับไม้เป็นของคู่กัน แล้วเวลานำมาเผาถ่าน ถ้ามีตะปูจะมีปัญหามาก เพราะว่าบางครั้งก็จะโดนมือหรือว่าเวลาเอานำไม้ใส่เตาจะยุ่งยาก วันนี้ทวีจะแนะนำวิธีการถอนตะปูแบบใหม่ ซึ่งปกติแล้วเราจะใช้ค้อน แต่วันนี้ทวีมีเครื่องมือ เรามาสำรวจไม้นะครับว่ามีตะปู นี่นะครับ จะเป็นตะปูแบบนี้ ปกติเราจะใช้ค้อนถอนแบบนี้นะ แล้วก็ถอนยาก แต่วันนี้จะแนะนำวิธีการถอนโดยควบคู่กันกับปากกาจับชิ้นงาน เมื่อเราถอนหัวตะปูหรือว่าตอกตะปูให้โผล่ขึ้นมาแบบนี้ เราก็ใช้ปากกาจับชิ้นงาน จับ แล้วก็งัดนะครับ ถ้ารู้สึกว่างัดไม่ได้เราก็ลองก็จะออกง่ายๆแบบนี้ครับ ครับออกแล้วนะครับ แบบนี้ อีกเทคนิคหนึ่งที่จะนำเสนอก็คือการถอนตะปูที่ว่าเวลาเราตะปูอ่อนเกินไป เราจะตอกให้หัวตะปูโผล่พ้นไม้ขึ้นมาเพื่อเราจะได้ถอน ทวีก็ขอแนะนำทำแบบนี้ นี่คือตะปูปัญหาตัวอย่าง เวลาเราจะย้อนหัวตะปูจะย้อนยาก แบบนี้ ถึงเราจะทำให้ตะปูตรงๆ ตะปูก็ยังอ่อนเหมือนเดิม หัวตะปูก็ไม่สามารถจะพ้นโผล่ขึ้นมาได้ แต่ถ้าเรามีเครื่องมือและมีปากกาจับ ตัวนี้จะช่วยได้ดีมากๆ เมื่อเราทำตะปูให้โผล่ขึ้นมาตรงๆแบบสำหรับปลายคม ส่วนหัวก็จะมุดจมเนื้อไม้แบบนี้ ให้เราใช้ปากกาจับ เหลือระหว่างตัวปากกาสักนิ้วมือเรา สอดนิ้วเข้าไปได้ แล้วเราก็ทำการจับ แบบนี้ แล้วเราเคาะเบาๆที่เนื้อไม้ เห็นไหมครับ จะโผล่ขึ้นมาทันทีนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการหนึ่งที่ว่าแก้ปัญหาเรื่อง การถอนตะปูในเมื่อเราต้องการหัวตะปูโผล่ขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ค่อยๆงัดขึ้น ครับเห็นแล้ว อันนี้อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ นี่เป็นตะปู3 นิ้วนะครับ ธรรมดา ถ้าเรามีเวลาเราใช้น้ำมันเครื่องนะครับ หยอดลงไปจะง่ายกว่า เพราะว่าน้ำมันเครื่องจะช่วยในการลื่น หล่อลื่นนะครับ โผล่หัวขึ้นมาแบบนี้ นิดหน่อย จับเลยนะครับ จะจับคู่จับเดี่ยวก็ได้นะครับอันนี้ไม่รู้จะจับคู่ เห็นไหมครับ ออกทีละสองเลยนะครับ พอออกไปนิดนึงเราก็ลงอีกครับ ฟึบ ครับเห็นไหม ออกอย่างง่ายดายมากนะครับแบบนี้ แล้วก็ทำงานสนุกนะครับ ไม่เหมือนเราใช้ค้อนถอนนะครับ ถ้าเราใช้ค้อนถอน เสี่ยงต่อค้อนเราจะหักได้นะครับ แบบนี้หักแล้วก็เสียหายมาก แต่ถ้าเราใช้เครื่องมือนี้จะสบายมากครับ เห็นแล้วเป็นอย่างไรบ้าง ปากกาจับชิ้นงานสารพัดประโยชน์ การลงทุนปากกาชิ้นงานตัวนี้เป็นมือสองเพียง 500 บาท ไปหาซื้อดูนะครับ ตามโรงกลึงต่างๆ หรือว่าร้านขายของเก่า ปากกาจับชิ้นงานชิ้นนี้สามารถทำงานได้หลายรูปแบบ อย่างเช่น เวลาเราเลื่อยไม้ช่วยในการจับทำงานเกี่ยวกับโลหะต่างๆ หลากหลาย มีประโยชน์มากๆเลยนะครับ คุ้มค่าที่สุดครับ สำหรับท้ายคลิปนี้ก็ขอเป็นกำลังใจนะ ไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆ และมีประโยชน์แบบนี้นะครับ ทวีก็จะหาเรื่องราวสิ่งเหล่านี้มานำเสนอต่อ FC หรือว่าท่านผู้ชม ผิดพลาดประการใดก็ขอกราบขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีไปก่อน สวัสดีครับ